เยอรมนีชนะสกอตแลนด์ ห้า ประเด็นเปิดฉากศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ หนึ่ง สอง ดาวรุ่งสอยสถิติใหม่ทีมชาติเยอรมนี ฟลอเรียนเวียตสร้างผลงานดีมีคุณภาพให้กับทัพอินซีเหล็ก ด้วยการสอยหนึ่งประตูสำคัญ ซึ่งเป็นประตูเปิดหัวในแมตช์นี้ และยังเป็นประตูที่ทำให้เขากลายเป็นผู้เล่นอายุน้อยที่สุดทีมชาติเยอรมนี ในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีกับ สี่สิบสอง วันในการเล่นรอบสุดท้ายศึกยูโรด้วย ยังไม่หมดแค่นั้นสตาร์ห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซนกลายเป็นแข้งคนที่ สาม ของเยอรมนีที่ยิงประตูแรกในศึกยูโรหลังจากที่แกดมุลเลอร์ ตำนานกองหน้ารุ่นปู่เคยทำได้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง และคาร์ลไฮนซ์ รูมเมนิเก้อดีตดาวยิงเลือดดอยทำเอาไว้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นอกจากความยอดเยี่ยมของเวียตแล้วอีกหนึ่งแข้งดาวรุ่งอินซีเหล็ก ที่ฟอร์มร้อนแรงเหลือเกินในเกมถลุงสกอตแลนด์ก็คือจามานมูเซียล่า โดยเขาสร้างสถิติเป็นแข้งอายุน้อยที่สุดอันดับ สอง ที่ยิงประตูให้ประเทศด้วยวัย ยี่สิบเอ็ด ปีกับ หนึ่งร้อยเก้า วัน สอง โครสเดินหน้าล่าแชมป์ยูโร การหวนกลับมาสวมเสื้อทีมชาติเยอรมนีอีกครั้งหลังประกาศเลิกเล่นให้บ้านเกิดเมื่อ สี่ ปีก่อนถือ เป็นเรื่องดีสำหรับทัพอินซีเหล็ก เพราะทำให้พวกเขากลายเป็นทีมที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้น และประสบการณ์ของโครสมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในเกมถล่มสกอตแลนด์โครสประสบความสำเร็จทั้งในระดับสโมสรและทีมชาติ โดยเขาคว้าแชมป์มาแล้วทุกรายการช่วงที่เล่นให้เสือใต้ บาเยิร์นมิวนิกและราชันชุดขาว เรอัลมาดริดขณะที่กับเยอรมนีก็ผงาดคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ ดังนั้นเกียรติยศในศึกยูโร เป็นความสำเร็จระดับเมเจอร์รายการเดียวเท่านั้นที่เขายังไม่ได้สัมผัส ฟอร์มของกองกลางวัย สามสิบสี่ ปียอดเยี่ยมมากๆ โดยเขาผ่านบอลสำเร็จถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ผ่านบอลเข้าเป้า หนึ่งร้อยหนึ่ง จาก หนึ่งร้อยสอง ในแมตช์กับสกอตแลนด์ ซึ่งถือว่าเป็นอัตราส่วนที่สูงที่สุดในทัวร์นาเมนต์ นับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ผลงานแบบนี้เป็นบทพิสูจน์ให้เห็นว่านี่คือนักเตะที่มีความสำคัญมากๆในแผงกองกลางเยอรมนี นอกจากนี้การคว้าชัยชนะในแมตช์เปิดสนามทำให้เยอรมนีเปิดประตูกว้างในการผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ และเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้พวกเขาอาจจะก้าวไปไกลถึงการคว้าแชมป์ ซึ่งหากทำได้นั่นจะเป็นครั้งแรกในรอบกว่า สี่สิบ ปีที่เจ้าภาพได้แชมป์ยูโร เพราะก่อนหน้านี้มีเจ้าภาพ สาม ชาติเท่านั้นที่ทำได้นั่นก็คือสเปน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ อิตาลี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด และฝรั่งเศส หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ สาม วี เอ อาร์ ทำงานแม่นยำ ต้องยอมรับว่าระบบ วี เอ อาร์ ในแมตช์เปิดฉากยูโร สองพันยี่สิบสี่ มีความยอดเยี่ยมอย่างมาก โดยทุกครั้งที่ใช้ระบบนี้ถือว่าไม่มีความผิดพลาดที่สำคัญนี้ เป็นครั้งแรกที่ทุกครั้งที่ใช้ระบบช่วยตัดสินแฟนบอล จะได้รับรู้คำอธิบายระหว่างผู้ตัดสินในสนามกับผู้ตัดสินในห้อง วี เอ อาร์ เกมนี้สกอตแลนด์รอดจุดโทษโดย วี เอ อาร์ ก่อนที่จะโดนอีกหนึ่งจุดโทษในภายหลัง และยังมีการแจกใบแดงให้กับไรอันพอเชียสนักเตะ ตาตันสำหรับการตัดสินใจทั้งสองครั้งถูกต้องแม่นยำ และแฟนบอลจะเห็นได้ชัดว่าระบบนี้มีการพัฒนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัด นอกจากจังหวะฟาวล์และจุดโทษที่เกิดขึ้นแล้วการเช็คล้ำหน้า ก็มีความแม่นยำเช่นกัน โดยจังหวะของนิคลาสฟูลครุก ซึ่งลงสนามในฐานะตัวสำรองได้โอกาสซัดประตูที่สองของเขาในแมตช์นี้ แต่โดนปฏิเสธเพราะล้ำหน้า การได้เห็นเทคโนโลยีช่วยตัดสินมีความแม่นยำแบบนี้ คงทำให้แฟนบอลมีความสุขกับการชมยูโร สองพ พันยี่สิบสี่ เพราะจังหวะที่กังขาจนอาจทำให้เกิดปัญหาน่าจะได้รับการแก้ไข และทำให้เกมฟุตบอลมีความสมบูรณ์เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สี่ เสียประตูเยอะไม่ดีกับสกอตแลนด์ สกอตแลนด์ยกพลบุกดินแดนไส้กรอกด้วยความความหวังจะได้ตั๋วเข้ารอบน็อกเอาท์ เนื่องจากโอกาสที่จะได้โควต้าดังกล่าวมีค่อนข้างสูง เพราะ สอง ทีมนำในแต่ละกลุ่มจะได้เข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายแบบอัตโนมัติ และอันดับ สาม ที่ทำผลงานได้ดีที่สุดสี่ทีมจะได้เข้ารอบด้วยทีมของกุนซือซัฟคลาร์กอาจต้องหาผลการแข่งขันที่ดีกว่านี้ ในการสู้กับคู่แข่งชาติอื่นๆ ในกลุ่ม เอ โดยอีก สอง แมตช์ที่เหลืออยู่ของทัพตาตั้น นั่นก็คือการปะทะกับสวิตเซอร์แลนด์ และฮังการีพวกเขาต้องเอาชนะพร้อมกับยิงประตูให้ได้เยอะที่สุด การแพ้ทัพอินซีเหล็กถึง ห้า ประตูต่อหนึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ดีเอาซะเลย เพราะนั่นทำให้พวกเขาเสียไปถึง ห้า ลูก และยิงคืนแค่ประตูเดียวส่งผลให้ตอนนี้สกอตแลนด์ติดลบสี่ดังนั้น เมื่อจบการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มถ้าหากคะแนนของทุกทีมในกลุ่มเกิดเท่ากันการจัดอันดับจะเช็คที่สกอร์แบบ head to head ก่อนผลต่างประตูได้เสีย สำหรับตอนนี้คลาร์กมีการบ้านกองโตที่จะต้องนำไปขบคิดเพื่อแก้ปัญหา โดยเฉพาะการสร้างเกมรับให้มีความเหนียวแน่นมากขึ้น และพัฒนาเรื่องการจบสกอร์ให้เฉียบคมอย่าลืมว่าประตูเดียวที่พวกเขายิงได้ในเกมแรกมาจากการทำเข้าประตูตัวเองของอันโตนิโอ รูดิเกอร์กองหลังเจ้าภาพ ฉะนั้นถ้าดวงภาวาสนาส่งให้สกอตแลนด์จบอันดับ สาม ผลต่างประตูได้เสียอาจตัดสินอนาคตของทัพวิสกี้ว่าจะได้เข้ารอบต่อไปหรือกลับบ้านด้วยความช้ำใจ ห้า เกมเปิดยูโรมีครบทุกรสชาติ การแข่งขันทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปเต็มไปด้วยความเข้มข้นทุกครั้ง แต่สำหรับยูโร สองพันยี่สิบสี่ มีเรื่องที่น่าตื่นเต้นอย่างมาก เพราะเป็นครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์ลูกหนังชิงแชมป์ยูโรที่มีครบทุกรสชาติทั้งใบแดง จุดโทษเป็นประตูและทำเข้าประตูตัวเอง สำหรับแฟนบอลทัพอินซีเหล็ก ต้องบอกว่าแฮปปี้ที่สุดที่ทีมรักโชว์ฟอร์มสมบูรณ์แบบด้วยการเล่นข่มสกอตแลนด์แบบมิดด้าม และยิงประตูได้เป็นก่อเป็นกำโดยทั้ง หก ประตูที่เกิดขึ้นเป็นผลงานของเยอรมนีทั้งหมด ห้า ลูกของเจ้าภาพ และอีกลูกเข้าประตูตัวเอง ขณะที่ทัพตาตั้นต้องบันทึกสถิติที่ไม่น่าจดจำเมื่อพวกเขาเสีย ห้า ประตู เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ที่แพ้สหรัฐอเมริกา หนึ่งถึงห้า ในเกมอุ่นเครื่องเมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันสิบสอง และยังเป็นครั้งแรกในการแข่งขันยูโร รอบคัดเลือกเดือนพฤศจิกายน สองพันสาม แพ้เนเธอร์แลนด์ ศูนย์ประตูต่อหก